สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างสูตรที่3นะครับผมแนวทางย้อนหลังก็จะประมาณ10งวดด้วยกันนะครับสูตรในการคำนวณนะครับ หน่วยล่างนะครับบวก5คงที่นะครับผมใช้หลักหน่วยล่างบวกด้วย5คงที่นะครับ แนวทางนะครับย้อนหลัง10งวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนานะครับผม9 5 14ได้4เป็นเลขดับ6 7 3นะครับผม หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับแล้วก็วันที่16มีนา35เป็น8ได้8เป็นเลขดับ6 1 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับแล้วก็วันที่1เมษายน9 5 14ได้4เป็นเลขดับ6 0 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับ4ไม่มานะครับ วันที่16เมษายน55เป็น10ได้0เป็นเลขดับ6 5 6นะครับ หลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับ2พฤษภา6 5เป็น11ได้1เป็นเลขดับ6 1 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับวันที่16พฤษภา8 5 13ได้3เป็นเลขดับ6 1 4หลักหน่วยเป็นเลข4นะครับเลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับ10วันที่1มิถุนา4 5เป็น9นะครับผม ได้9เป็นเลขดับออก4 5นะครับผม หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มานะครับแล้วก็วันที่16มิถุนายนนะครับ55เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก1 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับแล้วก็วันที่1กรกฎาคม7 5 12ได้2เป็นเลขดับออก2 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาแล้วก็วันที่16กรกฎาคม95เป็น14ได้4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ